รอดูเลยเหนื่อยแล้วจริงๆแต่ที่พูดไปก็คือตายแล้วครับตายแล้วจริงๆแต่จะมีกลับมาหรือเปล่านี้ แล้วแต่ <laughs> รู้สึกใหม่ดีกว่าเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มารับเชิญแบบนี้เล่นตอนเดียวที่คนก็ยังพูดถึงคนก็ยังจดจำและยังตั้งคำถามเราว่าจะกลับมาไหมจะกลับมาไหมไงก็ต้องขอบคุณแฟนๆแล้วกันอยากเห็นเราในหน้าจอทีวีอยู่อยากเห็นการแสดงของเราอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับแต่ว่าก็
ตายไปแล้ว
รอติดตามผลงานอีกนิดนึง
เราจะตายจริงหรือตายปลอมเพราะทุกคนบอกว่าเราตายจริงแล้ว
จริงหรือเปล่า
รอดูดีกว่า
เหนื่อยที่จะตอบคำถามนี้หรือยัง
รอดูเลยเหนื่อยแล้วจริงๆนี่ อี พี ที่สิบ สิบ สิบนะครับ อี พี ที่สิบแล้วอะทุกคนยังถามผมแบบว่า
ใช่ หรือ หรืออยู่ในป่าหรือว่าโรงนั้นคือของปลอม
ไม่แน่นะเขาอาจจะแบบว่าถ่ายใหม่แล้วผมกลับมาก็ได้อันนี้ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ที่พูดไปก็คือตายแล้วครับตายแล้วจริงๆแต่จะมีกลับมาหรือเปล่านี้ แล้วแต่
จริงๆมันยากไหมคำตอบนี้เพราะหลายคนถามว่าด้วยความที่ช่องวันชอบหลอก
จริงๆปกติจะไปหลอกตอนสุดท้ายไงแต่นี้มาบอกตอนแรกคือตายคนก็จะมักไม่เชื่อแล้วผมดันตายเกือบทุกเรื่องอะไรตายบ่อย
ใช่ ก็ใช่ไง
หรือเขาหลอกนักแสดงด้วย
ใช่ ไม่ไม่หลอกไม่หลอกบอกบอกจริงๆจริงๆก็ก็ตายจริงๆครับ
ตีรู้สึกไงบ้างว่าเรากับพี่แท่งเหมือนรีบมาแล้วรีบไปเหมือนมีงานต่อ
เบอร์ใหญ่ขนาดนี้จะมาตอนเดียวได้ยังไง
ก็ ก็ ได้ครับ
ได้ไปแล้ว
เอาเหรอ
ได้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 
ได้ไปแล้ว ได้ตายจริง
จริงๆก็รู้รู้สึกรู้สึกดี รู้สึกดีใจไหมก็ก็ไม่อ่ะเขาเรียกว่ารู้สึก เอ่อรู้สึกรู้สึกใหม่ดีกว่าเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มารับเชิญแบบนี้เล่นตอนเดียวที่คนก็ยังพูดถึงคนก็ยังจดจำและยังตั้งคำถามเราว่าจะกลับมาไหมจะกลับมาไหมไงก็ต้องขอบ่คุณแฟนๆแล้วกันที่ยังคอยติดตามว่าอยากให้เราอยากเห็นเราในหน้าจอทีวีอยู่อยากเห็นการแสดงของเราอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับแต่ว่าก็
ใช
ตายไปแล้ว
รอติดตามผลงานอีกนิดนึงครับผม
อันนี้ confirm confirm เลยเหรอไม่ไม่ต้องรอ
จริงจริงจริง
พี่ผมไป confirm ถึงช่องวันเลยนะถึงหน้าจอแบบถึงหน้าจอช่องวันรายการสดๆตอนกลาง
ใช่ใช่ใช่
ก็ยังไม่มีใครเชื่อ
วันเลยอ่ะ ยังไม่มีใครเชื่อทุกวันนี้พี่เชื่อไหมแม้กระทั่งเพื่อนคุณแม่หรือว่าเพื่อนคุณพ่อเนี่ย
หรือว่าหน้าเรามันไม่หน้าเรามันไม่จริงจังหรอ
เออ
ตายจริงไหมลูกเธอตายจริงไหมตายจริงไหมจนแบบตาย
แต่มันเหมือนมีปริศนาไงว่าแบบเอ้ยทำไมแบบไม่เห็นหน้าเราไม่เห็นผม
อ๋อไม่ให้คิวไปถ่ายวันนั้นถ่ายในป่า
เจ
จริงจริงจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับก็ก็ผมอาจจะเป็นปริศนาของเขามากกว่า
อ๋อ
ที่เขาทิ้งไว้
จริงๆพอมันเกิดการว่าตายจริงไม่จริงเราได้คุยกับพี่แท่งไหมพี่แท่งมีคนสงสัยว่าเราตกเครื่องบินจริงเฮลิคอปเตอร์ตายจริงไหม
หลังจากที่ถ่ายเสร็จก็ไม่ได้เจอพี่แท่งอีกเลยครับ
แต่ว่าพี่แท่งตายจริง
หลังหลังจากที่เอ่อถ่ายเสร็จไปออกงานอ่ะหลังจากที่ถ่ายเสร็จอ่ะไม่เจอเลยที่ไปออกงานที่เมดพี่แท่งไม่มากับผมเลย
แสดงว่าพี่แท่งก็คือตายจริง
พี่แท่งก็แบบว่างั้นลูกไปรับผิดชอบกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันงงมันสงสัยมันไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นประเด็น
มันจะ
ก็ก็จริงๆก็ก็แอบสงสัยเนอะจริงๆขนาดเราแบบสารภาพจริงๆแล้วว่าเราเราตายนะบทเขาเขียนออกมาให้ตายเพราะอย่างอย่างที่บอกกันว่ามันเป็นทายาทหมายเลขหนึ่งซึ่งถ้าผมไม่ตายพี่แท่งไม่ตายมันก็ไม่มีการหาทายาทใช่ครับผมใช่มันก็ไม่มีการหาทายาทใหม่อ่ะซึ่งซึ่งมันต้องต้องเป็นแบบนี้แหละ
ก็ไม่ถึง อีพีสิบ เออใน part ของค่าตัวเราได้ครบเนอะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับ <laughs> ไม่ใช่ได้ครบครับได้ครบครับได้ครบได้ครบ
เออเพราะว่าคนงงว่าด้วยความที่เราเป็นพระเอกระดับต้นของช่องแต่ไม่น่าเชื่อว่ามารับเชิญแล้วก็ไปเลย
เอ่ออันนี้อันนี้ผมผมเป็นคนยังไงก็ได้เขาให้ผมยังไงผมก็ไปอย่างนั้น
เออแต่อีก part หนึ่งคนก็มองว่าเราเป็นลูกพี่แหม่มทีไรตายทุกที
โอ้ยแต่ว่าเรื่องเรื่องก่อนหน้านี้กับพี่แหม่มเรายังได้แบบเออเขาเรียกว่าอะไรยังได้เดินเรื่องทั้งเรื่องดีกว่าเดินเรื่องได้แบบได้ผูกพันกับตัวละครได้ผูกพันกับคนดูได้เออคนดูได้รักตัวละครที่ผมเล่นได้รักตัวละครที่ทุกคนแสดงออกไปอะไรเงี้ยมันเลยมีการผูกพันมากกว่านี้อันนี้มาตอนเดียวไม่รู้ว่า
เดินเรื่องนิดนึง
อาจจะผูกพันแล้วก็ได้เนอะ
เออจริงๆมีความสงสัยบางคนจับผิดว่าเล่นเรื่องที่แล้วกับพี่แหม่มลูกพี่แหม่มก็ตาย
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ตายพอมาเล่นเรื่องนี้ก็ตาย
ใช่ ไม่ต้องย้ำตายใส่ผมก็ได้พี่
อ๋อ
ตัวละครเฉยๆ
มีความสงสัยไหมว่าถ้าเรื่องหน้าเราไม่ขอลูกพี่แหม่มแล้ว
อ๋อเรื่องหน้าไม่ตายแน่นอนครับเรื่องหน้าไม่ตายครับ
เออ
หมายถึงเป็นลูกพี่แหม่มเหรอหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกพี่แหม่มแต่ว่าเรื่องหน้าที่ผมจะเล่นไม่ตายแน่นอนครับ
เรามีการบอกพี่ป้อนหรือพี่บอยไหมว่าถ้าเป็นลูกพี่แหม่มอีกขอ จบเรื่องเลยไม่ตาย
พี่เอาจริงๆไหมผมผมแทบ หลังๆพอผมแบบไม่ได้แบบบอกบอกพี่บอยพี่ป้อนเลยว่าแบบเราจะเล่นบทอะไรจะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มีการพี่เขาไปเรียกคุยแล้วแบบเล่นปะลุยปะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ครับพี่ได้ครับพี่อย่างเงี้ยไปครับพี่แค่นี้เองครับพี่ไปครับลุยครับอืม
ไม่ปฏิเสธ
ก็ก็จริงๆอย่างที่บอกไปเนอะอย่างอย่างอย่างที่ตีเคยพูดทุกครั้งว่าตีรู้สึกว่าตี achievement สำหรับสำหรับหน้าที่การแสดงของตีไปแล้วอ่ะรู้สึกว่าตีพร้อมที่จะเล่นทุกๆบทบาทอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับสงครามสมรสมันเป็นอะไรที่
กินแล้ว
ใช่มันเป็นอะไรที่ฟินสำหรับในชีวิตของตีแล้วตีรู้สึกตี achievement ตีประสบความสำเร็จของตีแล้วอะไรเงี้ยแล้วนอกนั้นตีก็จะทำเต็มที่ที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้นอกเหนือจากจะมีอะไรที่เราสนใจจริงๆอยากทำจริงๆแต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราพร้อมจะทำทุกอย่างที่ผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจให้เป็นคนวางแบบแผนให้เรามากกว่าก็ขึ้นอยู่กับองค์กรช่องวันครับว่าจะให้เราไปทางไหนครับ
อ่ะเรื่องใหม่มาหรือยัง
มาแล้วครับ
อันนี้ยาวไหม
<laughs> ยาวไหมหมายถึงว่าผมยาวไหมเหรอ
ยาวไหม
จะได้เล่นยาวๆไหมเออ
อ๋อยาวยาวแน่นอนครับยาวแน่นอนยาวแน่นอนไม่อันนี้พูดตรงนี้เลยว่าไม่มีแบบว่าตอนเดียวเนอะสองตอนไม่มีครับอันนี้อันนี้อยู่กันยาวๆอยู่กันยาว
แหม เออ เอออยู่กันยาวๆนะ
ๆเขาเขาห้ามบอกเลยนะ confidential แต่ผมก็แอบแอบพูดได้นิดนึงว่าแบบเอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
เออ
ยากที่สุดแล้วก็
จะเป็นเฉลย
เอ้ยไม่ต้องพูด
<laughs>
ถ้ามีมีเหน่งรู้อยู่อะมีเหน่งรู้อยู่ก็จริงๆก็เป็นอะไรที่ยากแล้วก็เป็นอะไรที่
อ๋อ
ตื่นเต้นเป็นอะไรที่ ภูมิใจนะผมรู้สึกว่าผม ผมภูมิใจที่ผมได้เล่นบทนี้แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆแล้วจะทำให้ดีที่สุดสำหรับบทนี้ครับจะไม่ทำให้ผิดหวังเพราะว่าเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็เป็นอะไรที่ ยากมากแล้วผมเชื่อว่า คนหลายๆคนแฟนๆอยากจะอยากจะดูเรื่องนี้แน่นอนครับ
รอเนาะ
รอเนาะฝากด้วยครับฝากด้วยเดี๋ยว
เมื่อไหร่ล่ะ
ต้นต้นปีหน้านะผมว่าปีหน้าได้ดูกัน
อ่านบทหรือยัง
โอ้ยทำกันบ้านมาแล้วเยอะเลยไปซุ่มซ้อมเรียน
มีห้ามอ่านบทยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหายเดี๋ยวจะหายไปแล้วหน้าทรงผมเนี่ย
โอเค
ครับผมฝากไปด้วยครับ